ข้อ 17 ครับ เซลล์ใดคือ CD4 กอไก่ Cytotoxic T cell ขอไข่ Helper T cell คอควาย Macrophage งองู Memory T cell และจอจาน Plasma cell เราจะมาดูกันนะครับว่า CD4 ที่โจทย์หมายถึงเนี่ยหมายถึงอะไร จากรูปนะครับ ตัวเซลล์ตัวนี้ครับเป็น Antigen Presenting Cell ซึ่งโดยส่วนมากนะครับจะเป็น macrophage ที่ไปจับเชื้อโรคมากินได้ พอ macrophage จับเชื้อโรคมาครับเขาจะนำแอนติเจนของเชื้อโรค มา เสนอให้กับตัว helper T cell ครับ ตัวนี้คือ helper T cell โดยการที่เขาจะนำแอนติเจนมาเสนอครับ จะมีโมเลกุลที่ใช้สื่อสารกันระหว่าง2เซลล์นี้ครับ ก็คือสีเขียวนี้จะเรียกว่า MHC class 2 นะครับ แล้วก็ สีชมพูตรงนี้ครับ จะเรียกว่า CD4 ซึ่ง CD4 นี่นะครับ คือตัวที่โจทย์เขาถามถึง คือเป็น CD4 ครับ เป็น เหมือนเป็นแขนของ helper T cell ที่ยื่นออกไปเกาะกับ MHC class 2 ของ antigen presenting cell นะครับ ดังนั้น ข้อนี้ สิ่งที่ เซลล์ใดคือ CD4 นะครับ ก็คือ helper T cell นั่นเองนะครับ เรามาดูกันต่อครับว่า helper T cell พอเขาจับกับแอนติเจน จาก antigen presenting cell แล้วเนี่ยครับเขาก็จะไปกระตุ้น เซลล์อื่นๆให้ทำงาน ซึ่งก็จะกระตุ้นทั้ง B cell และ cytotoxic T cell ต่อไปนะครับ ต่อมาครับคือจะมีความรู้เพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ ก็คือเราจะมี ตัว cytotoxic T cell นะครับ นี่คือ cytotoxic T cell ก็จะมีแขนของเขาเช่นกัน ซึ่งก็คือตรงนี้ครับ เรียกว่า CD8 อันนี้อีกชื่อหนึ่งนะครับ คือ CD8 cytotoxic T cell นะครับ เขาจะไปจับกับ เซลล์ที่ติดไวรัส เซลล์ร่างกายเรานี่แหละที่ติดไวรัส โดยเซลล์ที่ติดไวรัส จะฟ้องออกมา โดยจะนำแอนติเจนของไวรัสเนี่ยมาแปะไว้ที่ผิวเซลล์ โดยใช้ MHC Class 1 โมเลกุล ให้ไปจับกับ CD8 ของ cytotoxic T cell จากนั้น cytotoxic T cell เนี่ยครับ เขาก็จะหลั่งสารมาทำให้เกิดรูที่เยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์พวกนี้ที่ติดไวรัส จากนั้นเซลล์นี้ก็ตายไป ก็เป็นการป้องกันไม่ให้ไวรัสออกมา ในการเพิ่มจำนวนด้วย ดังนั้น CD8 ก็เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของ cytotoxic T cell นะครับ นั้น cytotoxic T cell ก็อาจจะเรียกว่า CD8 ส่วน macrophage ไม่มีชื่ออื่น memory cell ก็ไม่มีชื่ออื่น plasma cell ก็คือเป็น B cell หรือ B lymphocyte นะครับ สรุปข้อนี้ CD4 ก็คือ helper T cell นะครับ